พี่แซนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม็กเองแม็กจากช่องแปดครับออนไลน์
อ๋อค่ะ
<laughs> พี่แซนตอนนี้แม็กอยู่ในรายการสดนะ
ว้ายไปแล้วค่ะ
ครับพี่แซนวันที่สิบหกเนี้ยจะมีการเอ่อจำลองเหตุการณ์เกิดขึ้นพี่แซนทราบใช่ไหม
ทราบค่ะ
เออตอนนี้พี่มีความเห็นยังไงบ้างกับการที่จำจำลองเหตุการณ์แล้วมีการประกาศหาคนที่เหมือนเราด้วยเนี่ย
ฉันมีความเห็นตามที่ฉันพิมพ์ไปเลยค่ะว่าถ้าเกิดคุณทำเพื่อจุดประสงค์ที่ว่า อยากให้เหมือนเหตุการณ์ในวันนั้นมากที่สุดเนี่ย ก็อย่าลืมสามข้อที่ฉันแนะนำถ้าไม่อย่างนั้นฉันว่ามันก็เหมือนกับการที่เขาจัดซีรีส์ขึ้นมาเรื่องนึงอะค่ะ
อืม
ใช่ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ
แล้วคุณแซนอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับทางฝั่งนี้ไหมฮะที่ตอนนี้เขากำลังจะเริ่มมีการจำลองในวันที่สิบหกนี้ครับ
ถ้าเขาสบายใจเอาเลยจ้า
เออ
แต่เราก็สงสารพวกน้องๆจิตอาสาที่เขาเสียเวลามานะคะว่าแบบทำไปมันก็ไม่ได้ไม่ได้ เข้าใกล้ความยุติธรรมหรือหรืออะไรเลยเพราะว่าถ้าเกิดมีธงว่าทุกคนต้องปลอดภัยใส่ชูชีพแล้วมันจะเหมือนกับเหตุการณ์อุบัติเหตุวันนั้นได้ยังไงคะ
อืม ก็คือวันนั้นไม่มีชูชีพเนาะพี่ก็เลยมองว่าถ้ามีการแบบใส่ชูชีพจำลองมันก็คงไม่เหมือนเหตุการณ์ในวันนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งด้วยนะคะอย่าไปจำลองตอนกลางวันค่ะมันมองเห็นชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะมาหาว่าแบบพวกเราชี้สุดตกไม่ตรงกันอีก
เออพี่แซนครับแล้วตอนนี้มีการ
ค่ะถ้าสี่ทุ่มครึ่งมันค่ะ
เออแล้วตอนนี้มีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆพี่แซนรู้จักวัดค้างคาวไหมฮะ
ไม่รู้จักเพิ่งเพิ่งก็เพิ่งจะเคยได้ยินจากจากข่าวเนี่ยแหละค่ะ
เออแต่ว่ามันอยู่ระหว่างทางที่ไปพิบูลสามไปอู่เรือแล้วก็ไปพิบูลหนึ่งอะครับอันนี้พี่แซนไม่เคยได้ยินเลยเนาะ
ใช่ ไม่เคยเลยค่ะฉันบอกตรงๆว่าวันนั้นก็นั่งเรือแบบแบบเรียกว่าอะไรคะแบบ แบบผู้โดยสารจริงๆอะค่ะแบบไม่ได้ดูว่าแบบเราอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้นะจุดไหนอะไรยังไงไม่ได้ศึกษาเลยค่ะ
ครับพี่แซนแล้วผลกลัวไหมผลออกมามันจะเป็นอย่างไรหรือว่ามีความกังวลอะไรไหมฮะ
กังวลว่าน้องๆเขาจะเสียเวลาเปล่าอะค่ะแทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันเกิดประโยชน์นะคะ
อืม
ใช่ฉันไม่ฉันไม่ทราบว่าน้องๆเขาได้ทราบ เรื่องข้อจริงเอ้ยข้อเท็จจริงตรงนี้หรือเปล่าว่า กลางคืนเนี่ยกลางวันเนี่ยนะมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันแล้วความมืดมันก็มีปัจจัยนอกจากความมืดแล้วก็มีปัจจัยเรื่องน้ำอีก
ครับ
กระแสน้ำอีกใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วคือมันจะมาจำลองกันให้เหมือนกับวันนั้นมันจะทำได้ยังไง
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้พี่แซนคิดว่ามีคนมาสมัครเป็นพี่แซนเนี่ยคิดว่าจะออกมาเป็นลักษณะยังไงจะคล้ายคลึงกับพี่แซนมากไหม
ฉันไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยฉันไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่าฉันคิดว่าแบบ มันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วล่ะเพราะว่า เขาทำกลางวันทำนู่นทำนี่อ้าวแล้วมันจะมามันจะมาพิสูจน์อะไรได้อะคะ
อืม
กับการกระทำในครั้งนี้ของเขาอะ
ครับ
ค่ะเอางบประมาณไปช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมดีจริงๆดีกว่าไหมคะที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ตรงเนี้ยไม่อย่าอย่าเอามาใช้ละลายแม่น้ำพระเจ้าพระยาเล่นเลยค่ะ
อืม อืม
ใช่
อ่าพี่แซนแล้วตอนเนี้ยเห็นบอกว่าจะมีขึ้นศาลนัดสุดท้ายในวันที่ยี่สิบเก้าอันนี้พี่แซนจะไปร่วมร่วมรับฟังการไต่สวนด้วยไหมครับ
เออเดี๋ยวฉันรอไปวันพิพากษาเลยมั้งคะ
ก็คือเมษายน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วในเมษายนเนี้ยพี่แซนมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับว่าศาลจะพิพากษาออกมายังไง
เออ อืมก็ไม่มั่นใจเลยค่ะเป็นหมายถึงก็เป็นดุลยพินิจของศาลตรงนี้ฉันก็ไม่กล้าไปก้าวล่วงนะคะ
ครับ
ใช่ แต่ว่าแบบ อีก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 เอ่อแก๊งเอ่อแก๊งเนี้ยเขาทำแบบหืมไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองกันเลยเนาะ
อืม
คือใช่อันนี้คือฉันก็ ไม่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 แน่ใจว่าแบบนี้เขาเรียกว่าละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องให้พี่ตุ๋ยช่วยไปเช็คดูอีกทีแต่ว่า ก็อยากให้เขาระวังระวังบ้างจะทำอะไรอะค่ะบ้านบ้านเมืองมีกฎหมายนะ
อืม
ใช่
แล้วที่เขามีการประกาศตามหาคนเหมือนพี่แซนเนี่ยพี่แซนจะมีการแจ้งความหรืออะไรใครไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะรู้รู้รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ยินดีกับน้องๆด้วยที่ได้รับบทนะสู้ๆค่ะสงสัยอะไรโทรมาถามได้แต่อย่าแต่แต่แต่ก่อนจำลองเนี่ยรบกวนไปดื่มแอลกอฮอล์คนละสามชั่วโมงก่อน แล้วค่อยไปจำลองอาจจะใกล้เคียงความจริงมากขึ้นด้วย
อ๋อ ก็คือ ก็คือพี่แซนอยากจะให้มันเหมือนเหตุการณ์จริงก็คือวันนั้นมีการดื่มแอลกอฮอล์สามชั่วโมงก่อนที่จะไป่
ใช
ลงเรือแล้ววันนั้นเมาไหมพี่ผมถามจริง
อย่าง อย่างอย่างน้อยนะคะหมายถึงว่าอย่างน้อยอย่างน้อยสามชั่วโมงนะ
ๆอ่า
เอออย่างน้อยสามชั่วโมงก่อนก่อนที่เธอจำลองจะได้เหมือนหน่อย
วันนั้นมีอาการมึนเมาไหมพี่แซน
ฉันก็เออไม่ฉันฉันไม่ก็ดื่มไปนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
อืม
ใช่
ก็คือในสามชั่วโมงเนี่ยยืนยันว่าไม่เมา
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ฉันไม่เมาค่ะ
อ่า